โอ้ฝั่งนี้สนิมเต็มเลยครับไม่ขยับเลยล้อไม่ขยับเลย ฝั่งนี้ แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะหลุดแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีสนิม ถอดมาง่ายๆครับถอดง่ายนิดเดียวเอง ผมถอดไปเทียบเลยนะครับถอดไปเทียบเลยถ้าใครอยากทำก็พยายามถอดไปเทียบนะครับเพราะบางทีเดี๋ยวมามันเบอร์ไม่ตรงกันไซส์ไม่ตรงกัน มาดูวิธีการ
ครับก่อนอื่นเรามาถอดประตูกันนะครับ ถอดง่ายๆดูวิธีการถอดนะครับ เราต้องยกขึ้นดันขึ้นดึงข้างล่างออกมานะครับ แค่นี้เองนิดเดียว ไม่ยากครับ แล้วก็หาที่วางดีๆหน่อยนะครับเดี๋ยวลื่นล้มแตก มาพอถอดเสร็จเรามาดูตรงนี้ครับ มันจะมีอยู่2รูนะครับ ครับรูนี้จะเป็นรูตัวยึดโครงกับรางไว้ด้วยกันนะครับ ตัวเนี้ย และไอตัวรูด้านล่างตัวเนี้ยจะเป็นตัวปรับตั้งล้อครับ ปรับตั้งล้อ เวลาเราขันไอตัว รูด้านบนอย่างเดียวนะครับขันออกขันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มาเรามาดูสภาพกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ท่าทางจะเย็น สนิมกินเต็มเลยครับ น็อตไอตัวปรับตั้งล้อนี่ขันไม่ได้เลยสนิมกินหมดเลยครับ ตัวนี้สาเหตุก็คือมันโดนน้ำ แต่ถ้าเราดูแล้ว มันมีสนิมขึ้นเยอะๆในกรณีแบบนี้นะครับแนะนำให้หาโซเน็กมาฉีดทิ้งไว้สักพักก่อน ฉีดเข้าไปตรงน็อตที่เราจะขันออกนะครับ ฉีดเข้าไปเยอะๆทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้ขันง่ายๆ แต่ตัวนี้ผมฉีดทิ้งไว้แล้วสักพักหนึ่งนะครับ เราลอง มาเริ่มขันดู ค่อยๆขันนะครับ เราไม่รู้ว่าสนิมมันเกาะแน่นหรือเปล่า เดี๋ยวกลัวน็อตขาด ตัวนี้ออกแล้วครับ ค่อยๆขันออก ถอดแบบนี้สองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลย พอถอดเสร็จปุ๊บเราค่อยๆดึงฮะดึงรางตัวนี้มันออก ค่อยๆขยับขยับ ขยับไปเรื่อยๆครับค่อยๆขยับมันจะติดมันจะมียาง อยู่เส้นหนึ่งฮะนั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆดึงออกนะครับ ค่อยๆดึงออก พอดึงเสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ครับใส่เข้าไปในกระจกเลยใส่รอไว้เลยครับ ค่อยๆมันจะมีร่องอยู่ครับ ใส่เข้าไปเลย ค่อยๆรีดเข้าไป ใส่ให้สนิทไปเลยนะครับ เวลาเราใส่โครงจะใส่ง่ายๆรีดเข้าไปให้สนิทเลยครับ แค่นี้เองนิดเดียว เรามาดูล้อกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ฝั่งนี้สนิม เต็มเลยครับไม่ขยับเลยล้อไม่ขยับเลย ฝั่งนี้ แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะหลุดแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีสนิม ถอดมาง่ายๆครับถอดง่ายนิดเดียวเอง เรามาดูฝั่งนี้ ต้องพยายามงัดออก เพราะสนิมมัน กินโครงเยอะ เยอะมากเลย บอกไว้ก่อนครับเพราะว่า ประตูฝั่งนี้จะเป็นระหว่างตัวบ้านกับในครัวซึ่งเวลาล้างครัวเงี้ย น้ำมันจะโดน มันเลยทำให้เป็นสนิม ตัววงล้อเนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยออกมาละ เนี่ยไอตัวเหล็กที่ยึดกับโครงล้อ ตัวนั้นอะสนิมกินหมดเลย แล้วมันทำให้น็อตตัวนั้นมันเสียไปเลยครับ เนี่ยได้มาใหม่แล้วครับอันนี้ผมซื้อมาใหม่แล้วอันนี้ตัวหนึ่ง70 บาท ไปซื้อที่ร้านที่เขาทำประตูบานเลื่อนเลยครับ แต่ถ้าเป็นล้อเดี่ยวจะเป็น30 บาท ตัวละ30 บาทล้อเดี่ยว แต่ล้อคู่จะเป็น70 บาท ผมถอดไปเทียบเลยนะครับถอดไปเทียบเลยถ้าใครอยากทำก็พยายามถอดไปเทียบนะครับ เพราะบางทีเดี๋ยวมามันเบอร์ไม่ตรงกันไซส์ไม่ตรงกัน มาดูวิธีการใส่ครับ ใส่ง่ายๆสอดเข้าไปเลยครับเสียบเข้าไปเลย ใส่ง่ายครับ รูตรงโครงนะครับที่เราใส่น็อตยึดกับโครงไว้มันจะตรงกันมันจะเข้าล็อกพอดีเลย อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันใส่เหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็คือล้อมันจะกลับข้างอยู่นะครับ เราต้องปรับล้ออีกฝั่งหนึ่งไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ ครับอันนี้ล้อมันกลับข้างอยู่ ต้องปรับล้ออย่างนั้นครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ถ้ามันถูกฝั่ง นะง่ายนิดเดียวครับใส่ง่ายนิดเดียว ก็จะมีรูยึดน็อตอยู่นะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ใส่เลยครับทีนี้ เอามืออีกฝั่งหนึ่งประคองไว้ไม่งั้นมันไหลออกมาฝั่งข้างล่างนะครับ เอานิ้วประคองไว้ แล้วค่อยๆใส่ครับ ขยับขยับนิดนึงครับ ตบๆเข้านิดนึง แค่นั้นเองไม่ยากครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วขันน็อตใส่เลยครับ ต้องขันทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะมีฝั่งละตัวที่ยึดกับโครง แต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นรูด้านล่าง มันจะเป็นตัวตั้งล้อ เดี๋ยวเรามาตั้งที่หลังนะ อันนี้เรายึดกับโครงไปก่อน โครงกับรางยึดเข้าไปก่อน ครับทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เรียบร้อยนั่นนะครับ ตรวจดูขยับดูความเรียบร้อย พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปยกใส่กันนะครับ เวลาใส่นะครับ ต้องใส่ด้านบนก่อน เสียบเข้าไปในร่องก่อน ด้านบนนะครับ แล้วค่อยดันด้านล่างเข้า มันจะมีร่องข้างบน มีรางข้างบนอยู่ ใส่เข้าไปก่อนครับ ค่อยดันข้างล่างเข้า ก็ลองเลื่อนดูครับ ว่าล้อมันเข้ารางหรือเปล่า ถ้าล้อมันยังไม่เข้า เอามือดันช่วยนะครับ เพราะว่าล้อมันจะโผล่ออกมา โอเค เรียบร้อยครับ เรามาลองปิดดู อันนี้ผมทำสองฝั่งเลยนะครับ ประตูสองบานเลย แต่อีกบานหนึ่งผมไม่ได้ถ่ายไว้ ครับ นี่ พอปิดปุ๊บ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่สนิท เห็นไหม มันจะอ้าอยู่ อันนี้เรายังไม่ได้ปรับล้อด้านล่างนะครับ เราต้องปรับตั้งล้อก่อน เท่าที่ดู ข้างล่างมันจะสนิทนะครับ แต่ข้างบนมันจะอ้าอยู่ เนี่ยครับ สังเกตดูตรงนี้ ขอบตัวนี้มันจะไม่ตรงกัน แสดงว่าประตูฝั่งนี้มันจะตก เราต้องตั้งล้อฝั่งนี้ขึ้น ให้เยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่ง มาดูวิธีการตั้งกันครับ สอด ไขควงเข้าไปรูด้านล่างนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุน มันจะค่อยขยับขึ้น ตั้งพอประมาณหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาปรับตั้งใหม่อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมมันจะเอียงๆอยู่ฮะเห็นไหม ฝั่งด้านนี้มันจะตกเยอะ เนี่ยผมซูมให้ดูฮะ ดูนะครับมันจะค่อยขยับขึ้น จะขยับขึ้นเลย ตัวนี้ตั้งให้สูงไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาตั้งทีหลังใหม่ ปรับทั้งสองฝั่งเลยนะครับอีกประตูฝั่งหนึ่งก็ปรับ เพราะผมเปลี่ยนทั้งสองบานเลย ครับ เนี่ยเราก็ลองเลื่อนดูครับ แต่ถ้าเป็น2ล้อแล้วมันจะรับน้ำหนักได้เยอะกว่ามันจะลื่นกว่า ดีกว่าล้อเดี่ยวครับ ลองมาปิดดูนะครับเนี่ยสนิทแล้วครับ สนิทเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับแล้วก็เช็คความเรียบร้อยดูว่า มันเสมอกันไหมตรงเดือย มันติดไหม ถ้ามันติด เราก็ไปปรับแค่ตรงน็อตล้อแค่นั้นเองครับปรับตั้งให้มันได้ศูนย์กันมันก็โอเค ลองดูครับง่ายๆถ้าบ้านใครมีประตูบานเลื่อนแบบเนี้ย เอาไปลองทำตามดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe U Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ